สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงนะคะ วันนี้นะคะผึ้งเอาเมนูขนมไทยมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ แต่วันนี้นะคะผึ้งมีการเอาข้าวโพดมาใส่ลงไปในขนมบ้าบิ่นด้วยค่ะ เพิ่มความอร่อยและก็จุดขายให้กับตัวขนมของเรากันค่ะ สูตรนี้นะคะรับรองว่าอร่อยแน่ค่ะนำไปทำทานที่บ้านหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ เพราะว่าผึ้งทำทานบ่อยแล้วก็ทำกินบ่อยมากค่ะ รับรองว่าอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันได้เลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูมะพร้าวก่อนก่อนค่ะ มะพร้าวผึ้งจะใช้สามแบบนะคะ แบบแรกเป็นมะพร้าวขูดเนี่ยค่ะ ซื้อที่ตลาดเลยค่ะ แต่บอกเขาว่าเอามะพร้าวอ่อนหน่อยนะคะ เนื้อประมาณทึมๆอะค่ะ เขาจะทำให้ อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนเนื้อชั้นครึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะคะ อ่อนเหมือนกันค่ะ แต่รองมาจากเนื้อทึมๆหน่อยค่ะ ไม่ได้ถึงทึมๆมากนะคะ อันนี้คืออัตราส่วนผสมทั้งหมดของแป้งขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ผึ้งได้ขึ้นอัตราส่วนไว้ให้แล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมแป้งกันค่ะ เราใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลทรายขาวที่ไม่ผ่านการสัดสีนะคะ แล้วก็เกลือ จากนั้นนะคะ เราเติมแป้งข้าวเหนียวขาวลงไปค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเหนียวดำ จากนั้นนะคะ เราทำการคลุกเคล้านะคะ ขยำนะคะ แป้งกับน้ำตาลให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ จะช่วยทำให้แป้งลดกลิ่นสาบได้ค่ะ แล้วเราก็เติมไข่ไก่ลงไป เติมน้ำน้ำเปล่าลงไปนะคะ นวดผสมให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งเหนียวเลยนะคะ นวดนวดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เติมผงฟูลงไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะไม่เติมผงฟูก็ได้นะคะ แต่ผึ้งในสูตรของผึ้งผึ้งเติมผงฟูค่ะ จากนั้นก็เติมหัวกะทิลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเติมนะคะ มะพร้าวขูดลงไปคลุกผสมกับแป้งด้วยนะคะ กะทิที่อยู่ในตัวมะพร้าวขูดนะคะ มันจะออกมานะคะ ทำให้ตัวขนมนะคะ มีความหอมมันของกะทิยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ แป้งของเราเรานวดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะได้ความข้นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เติมมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากับแป้งเลยนะคะ จากนั้นเราก็เติมมะพร้าวเนื้อทึมทึกที่เราขูดไว้แล้วนะคะ เติมลงไปอีกค่ะ ขนมบ้าบิ่นนะคะ วันนี้ผึ้งทำเป็นตัวข้าวเหนียวดำนะคะ นี่ค่ะ แป้งของผึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นความข้นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะตั้งพักไว้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้คือแป้งที่เราพักเซตตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะนำไปทอดเป็นแผ่นแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ผึ้งจะทำใส่ข้าวโพดหวานลงไปในตัวขนมบ้าบิ่นด้วยค่ะ เรามาเตรียมทอดกันได้เลยค่ะ ผึ้งจะใช้กระทะเทฟลอนที่ทอดไข่ดาวทั่วไปนี้แหละค่ะ มาทำนะคะ รับรองว่าไม่ติดค่ะ อาจจะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยก็ได้ หรือว่าใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ มันจะไม่ติดกระทะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตักแป้งลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ผึ้งทำออกมาได้ประมาณสามชิ้นค่ะ นี่นะคะ พอดีกับกระทะเลยค่ะ พอข้างล่างนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็กลับด้านค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม กลับเลยค่ะ ไฟที่ใช้นะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวขนมมันจะไหม้ก่อนที่ข้างในมันจะสุกค่ะ นี่คือหน้าตาค่ะ น่าทานมากค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แล้วก็เราใช้นะคะ ทัพพีกดกดหน่อยนะคะ ให้ตัวขนมมันสุกเท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ ไม่ติดกระทะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะซูมถ่ายให้ดูใกล้ๆตัวขนมเห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะตั้งพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำชิ้นที่สองกันต่อค่ะ ชิ้นนี้นะคะ ผึ้งจะเติมนะคะ ตัวข้าวโพดหวานลงไปค่ะ ข้าวโพดยังไม่ต้มนะคะ แบบดิบๆเนี่ยค่ะ มันสุกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เทลงไปลงในกระทะเลยค่ะ นี่ค่ะ อืมค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ตัวขนมนะคะ มีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ เอาอะไรมาปิดตัวกระทะได้ค่ะ นี่คือบ้าบิ่นข้าวโพดของผึ้งน่าทานไหมคะ เห็นไหม ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ กลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ ไม่ได้หวานมากค่ะ แต่มีความหอมมันนะคะ ของตัวกะทินะคะ และมีความเหนียวหนึบของตัวแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่งจะมีวิธีการเช็คขนมนะคะ ว่าดูยังไงขนมเราสุกนะคะ ใช้ไม้นะคะ จิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีของเหลวติดมาแสดงว่าสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขนมบ้าบิ่นของผึ้งนะคะ เย็นตัวแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตัดใส่กล่องกันค่ะ อันนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะ แสงไฟของผึ้งอาจจะ ไม่สว่างนิดหน่อยทำให้ขนมดูคล้ำไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเหมือนกับรูปแรกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดใส่กล่องกันค่ะ อันนี้เพิ่งตั้งพักไว้นะคะ ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ขนมยังนิ่มมากค่ะเพื่อนๆ เหนียวหนึบหนับมากค่ะ เนื้อข้างใน นี่ค่ะ น่าทานมากค่ะ ถ้าทานไม่หมดนะคะเพื่อนๆ ใส่ตู้แช่แข็งไว้ได้นะคะ วันนี้นะคะเพิ่งจะใส่กล่อง กล่องแบบนี้นะคะ ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ กระทะของผึ้งนะคะ พอดีกับกล่องนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ กล่องฟอยล์ตัวนี้นะคะ ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ขายแบบกล่องแบบนี้สะดวกสบายเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวบ้าบิ่นข้าวโพดของผึ้งนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ รับรองสูตรนี้ทำขายได้เลยค่ะ ถ้าทำทานแล้วเหลือไม่หมดนะคะ ใส่แช่ช่องฟิตเอาออกมาอุ่นทานได้รสชาติเหมือนเดิมเลยค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่เลยค่ะ ขอฝากกดติดตามช่องของผึ้งด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผึ้งทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมครั้งนี้ค่ะ